รู้ไหมฉันเหงา รู้ไหมฉันขาด รู้ไหมฉันอยาก ไปพบเจอเธอเหลือเกิน รู้ไหมฉันหนาว เหมือนเราห่างเหิน บนเส้นทางที่เดินแยกจากกันมา รู้ไหมฉันเหงา รู้ไหมฉันขาด รู้ไหมฉันอยาก ไปพบเจอเธอเหลือเกิน รู้ไหมฉันหนา
สวัสดีครับวันนี้มาตัดหญ้านะครับ
ว
ผมเด่นดอกป่านะครับมาตัดหญ้า
เหมือนเราห่างเหิ
ไปให้ควาย นะครับ ก็จะตัดตามคันนา
นบนเส้นทางที่เดินแยกจาก
นะครับ หาตัดตามคันแทนา นะครับ ผมก็เป็นการจัดการคันแทนาให้สะอาดขึ้น
รอเวลากลับมา
ด้วยนะครับ แล้วก็
ตุ่มฮักตุ่มแฮ
หลังจากตัดหญ้าเสร็จตัดคันนาเสร็จเราก็จะได้หว่านปุ๋ยนะครับ เราตัด คันแทนาให้มันโล่งๆเพื่อที่เราจะได้เห็น รูรั่วด้วยนะครับรูรั่ว ที่ หนูมันเจาะรูรั่วแล้วน้ำมันจะไม่อยู่นะครับ แล้วก็ตัดคันแทนาให้สะอาด นะครับ ข้าวก็จะสวย นะแล้วก็เอาหญ้าไปให้ ควายเราเนาะ นะครับ แล้วก็เวลาใส่ปุ๋ยก็จะ เดินง่ายนะครับสะอาดสะอ้านแล้วก็ผมมาเห็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ อยากจะเอามาฝากพี่น้องนะครับ ก็คือ เป็นเห็ดชนิดหนึ่งเนาะ นะครับเป็นเห็ดชนิดหนึ่ง เห็ดชนิดนี้ทาง ในหมู่บ้านผมเนาะ เขาจะพูดเขมรเขาก็จะเรียกว่า ประเสริฐประเจอะนะครับเนี่ยประเสริฐประเจอะนี่ครับความมหัศจรรย์ของเขาก็คือว่าเขามาเกิด นี่ครับมาเกิดมาออกในกิ่ง ไม้จิก นะกิ่งไม้จิกหรือ ภาคกลางเรียกว่าไม้เต็งนั่นแหละนะครับ นี่เป็นกิ่งมันนะครับที่ต้นมันล้มโดนพายุ แล้วเราก็เลยตัด ไว้บนคันเทนาก่อนเนาะ นะครับ นี่ก็ เขาก็มา เกิดในนี้นะครับ เนี่ยมาเกิดในกิ่งไม้เลยเดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยนะครับเนี่ยข้างล่างก็มี นะแล้วก็ รสชาตินี่จะดีมากเลยนะครับรสชาตินี่จะผัดอร่อยมากเลย นะตัวนี้ เริ่มที่จะ อะไรเขาเรียกอะไร จะแก่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าอีก 3 วันไม่มาเก็บไปนะครับ ก็คงที่จะ แก่ถ้าแก่แล้วก็จะหยาบหน่อยนะครับนี่นะเขามาออกอย่างนี้เลยนะพี่น้องเนี่ย นี่นะครับ ตรงนี้ก็กำลังที่จะออกอีก นี่นะครับเป็นความมหัศจรรย์ของ ธรรมชาตินะครับที่ เราทำแบบไม่ ใช้การพ่นยานะครับ ถ้าพ่นยาละอองยาก็น่าจะมา จัดการไม่ให้เขาเกิดได้นะครับ นี่ก็เป็นเห็ดชนิดหนึ่ง นี่นะครับที่จะให้ พี่น้องนะครับต่างถิ่นที่อาจจะไม่เคยรู้จักอาจจะไม่เคยเห็น นะก็จะได้มา รู้จักเห็ดชนิดนี้นะครับ ซึ่งเป็นเห็ดที่กินรสชาติดีเลยนะครับ เห็ด เขาเรียกว่าประเสริฐประเจอะ เนาะ นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะเกิดตามกิ่งประเจอะหรือว่า ต้นประเจอะ นะครับตอมันที่เราตัดเราวางไว้นะครับ ก็จะเกิดขึ้น นะครับ นี่ก็เป็นความ อุดมสมบูรณ์ นะครับ ที่ธรรมชาติ เขาจัดการตัวเขาเองนะครับ ถ้าเราไม่ไปจัดการ ทำลายเนาะนะครับทำลายธรรมชาติ นะครับ ก็เอาเห็ดมาฝากกันเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมอื่นต่อนะครับ เราจะไปทำกิจการอื่นต่อเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับผมสวัสดีครับ
แม้จะอยู่ไกล หัวใจยังคิดถึง ยังจำฝังตรึง ฝังลึกลงข้างใน จากบ้านมานานหลายปีไม่เคยลืมเลือนกลิ่นไอ ภาพเก่ายังฝังใจ ฝนตกยามใด รู้ไหมใจฉันคิดถึง
ครับผมเลี้ยงควายแบบบ้านๆนะครับ ด้วยการหาตัดไม้ ธรรมชาติ ไม่ใช่ด้วยการหาตัดหญ้า ธรรมชาติ นะครับ หญ้าที่ขึ้นตาม คันแทนา นะครับหญ้าที่ขึ้นตามคันแทนาเราก็ ตัด ทำความสะอาด คันแทนาด้วยนะครับ แล้วก็ได้หญ้า นะครับไม้ควายกิน นะควายนี้จะชอบมากเลยนะครับหญ้าธรรมชาติ นะเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดู นี่นะครับตัวนี้ นะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น ภาษาเขมรเขาเรียกสเมาตะกา นะครับสเมาตะกา ผมก็คนลาวเนาะก็พูดเขมรไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับแต่ก็เขาเรียกสเมาตะกาหรือว่า บ้านผมน่าจะเรียกหญ้าหวายนะครับหญ้าหวาย นี่ก็เป็นหญ้าธรรมชาติที่ วัวควายนี่ อร่อยอร่อยมาก นะครับ ก็น่าจะอร่อยอร่อยนะไม่เคยชิมหรอกครับแต่ว่า เห็นเขากินดีนะครับส่วน ตัวนี้มันก็จะปนลูซี่เนี่ยลูซี่ก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่า ลูซี่มันเกิดปนด้วยนะ ลูซี่นี่ก็คือ นะครับข้อเสียของเขาก็ ถ้าเขาแก่นะครับแก่มันก็จะแข็ง นะถ้าแก่มากเนี่ยแบบนี้แก่แล้วเหลืองแล้ว นะครับมันก็จะแข็ง นะก็จะแข็งมากเนี่ย ตรงนี้แข็งมากนะครับ บางทีควายเขาก็กินไม่ไหวเนาะเขาจะกินใบนะครับ แล้วก็ทิ้งไอ้ พวกก้านพวกอะไรไว้ เนาะแล้วก็โยนใส่คอกได้ เป็นปุ๋ยต่อนะครับ ส่วนตะกร้านี่ก็ เป็นหญ้าธรรมชาติที่มันอยู่กับ วัวควายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะ ครับเพราะว่ามันเกิดบนแผ่นดินนี่มาตั้งแต่ หลายปี นานนม นะครับ นี่ก็ของผมก็จะเลี้ยงแบบ บ้านๆนะครับก็ หาตัดหญ้า บ้างตามคันนาให้สะอาดนะครับแล้วก็นำเป็นอาหารนะครับส่วน หญ้าที่ปลูกนี่ก็ ตัดสลับหมุนเวียนกันไปนะแล้วแต่จังหวะ ที่เราสะดวกนะครับ ถ้าเรา อาจจะไม่ได้อยู่บ้านหรืออะไรเงี้ยเราก็ไปตัดที่ เราปลูกไว้แปลงที่ปลูกนะ ก็จะสามารถที่จะ มีสำรองหญ้านะครับให้เขาได้กินเนาะ นะครับนี่ก็เป็น อีกอาชีพหนึ่งเนาะนะครับอีกอาชีพหนึ่ง อีกอาชีพหนึ่งที่สามารถที่จะ อยู่บ้านได้นะครับสามารถที่จะอยู่บ้านได้ ก็เราก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะครับ พอ เดือดร้อนมานะครับต้องการใช้เงินเราก็สามารถที่จะ ขายเนาะนะครับ ขายออก เพื่อที่จะได้เงินมาใช้จ่ายนะครับ นี่ก็เป็น อาชีพ นะที่ผมแนะนำเลยนะครับแนะนำให้ พี่น้องที่ อยู่บ้านนะครับกลับมาอยู่บ้านพอมีกำลังเนาะ นะครับก็ทำบริบทสร้างพื้นที่ นะครับแล้วก็ มาเลี้ยงนะครับแต่เราต้อง อยู่บ้านนะครับเราต้องแบบว่าเราต้องกลับมาอยู่บ้านจริงๆนะเราถึงจะอยู่ดูแลได้เนาะนะครับถึงจะอยู่ดูแลได้นะ เขาก็จะให้ลูกทุกปี ครับก็จะมีลูกทุกปีถ้าเรามีแม่พันธุ์สัก 7-8 แม่ อย่างนี้ยิ่งดีเลยนะพี่น้องอย่างนี้ยิ่งดีนะครับเพราะว่า ได้ลูกมาทุกปีก็ปีละ 7-8 ตัว แต่ถ้าเราไม่ขาย นะครับเราเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับลูกเขาก็จะเป็นแม่พันธุ์ได้ต่ออีกเนาะ ก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้จำเป็นไม่ได้เดือดร้อนเนาะ นะครับ แต่ถ้าเรา จำเป็นมามันก็สามารถที่จะ แปลงเป็นเงินได้ทันทีนะครับไม่ได้ยากเนาะ บางคนเขาก็ซื้อไปเลี้ยงต่อนะครับซื้อไป พัฒนาสายอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวช่วงเช้าก็จะให้เขากินแบบนี้นะครับแล้วก็ช่วงแดดร้อนๆก็จะให้พักในคอกนี่แหละนะครับเขาก็จะอยู่ในคอกนะแล้วก็สำหรับช่วง เย็นหน่อยเนาะแดดร่มลมตกไม่ค่อยมีแดดนะครับเพราะควายนี่จะไม่ชอบแดด ก็จะออกลงน้ำนะครับก็จะออกมาลงน้ำ ให้ได้เดินนะให้ได้เดินเดี๋ยวผมพาไปดู บริบท ที่จะ ให้เขาได้เดินลงน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องไปดู นะครับก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่เก็บฟางเนาะนะครับฟางเราก็จะ สำรองเวลาเรา มีธุระนะครับต้องไปที่อื่น ครับมีธุระที่ไปต้องที่อื่นแล้วก็สำรองฟางได้นะครับก็ให้เขากินฟางก้อนไปก่อนนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ ตัวหนึ่งออกไปข้างนอก ตัวเผือก ลูกเผือกออกไป นะครับส่วนพื้นที่ตรงนี้ นะครับเราก็จะมี บ่อน้ำ นะครับก็จะมีบ่อน้ำความลึกประมาณ2.50 เมตร นะครับไว้ให้ ควายได้ลงน้ำนั่นแหละนะครับเพราะว่า ถ้าเขาได้ลงน้ำ นะครับเขาก็จะ สุขภาพดีนะแล้วเวลาตอนคืนก็ได้นอนน้ำก็จะไม่มีปัญหาเรื่องแมลงมากวนนะครับเพราะว่า หน้าฝนนี่จะเป็น หน้าที่แมลงเยอะ นะแมลงเยอะนะครับแมลงยุงมาตอมมากวน สัตว์เลี้ยงเราควายเราก็จะไม่ค่อยได้นอนนะครับไม่ค่อยได้นอนก็จะผอม นะแล้วก็ถ้าอยู่ในคอกอย่างเดียวนะครับคอกมันก็จะมีขี้ควายนี่เยอะ บางทีเขาก็เดินจมไปในกองขี้ครับก็ เหนื่อยนะครับเหนื่อย ควายก็เลยผอมนะเนี่ยนี่ก็เป็น ที่ให้เขาลงนะครับแล้วเราก็จะ กั้นบริเวณไว้ หน่อยนึงนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณสักเกือบ2 ไร่เนาะนะครับบริเวณให้เขาได้ ลงน้ำตรงนี้ นะครับก็เป็นคลิปแบบ เลี้ยงควายแบบบ้านๆเนาะ นะครับมาให้พี่น้องได้ ได้เห็นนะครับในแบบที่เราเลี้ยงนะครับ แบบสไตล์แบบ เลี้ยงบ้านๆนะครับ เลี้ยงแบบหาหญ้าธรรมชาติ ตามท้องไร่ท้องนาตามคันแทนา นะครับ แล้วก็จะ นำมาให้เขาได้ เป็นอาหารแบบนี้เนาะ นี่นะครับ แล้วก็ ช่วงที่เขากินเสร็จเราก็ต้องไปดูน้ำด้วยเนาะนะครับ ไปดูน้ำ เพราะว่าเราก็มีธุระ มีงานที่ต้องเข้าไปทำในหมู่บ้านนะครับ เราก็จะทิ้งเขาไว้แบบนี้เลย นะ แล้วก็ เราก็จะไปดูเรื่องของน้ำดื่ม นะครับ ให้ได้กินน้ำ ได้กินน้ำก็ มีน้ำอยู่ใน ถังเก็บน้ำให้ดื่มนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปในหมู่บ้านทำงาน ปกติของเราได้นะ ช่วงเย็นๆเราก็จะออกมา นี่นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้น้ำหมดเลยเนาะ น้ำหมดเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดน้ำมา เรามีระบบน้ำของโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวเราพาพี่น้อง ไปด้วยกันเลยเนาะ ไปเปิดน้ำ ครับ เดี๋ยวเราพาพี่น้องไปด้วยกันเลย ก็จะเดินไปเปิด submerse นะครับ ก็ควายกับกระท่อมอยู่ ห่างกันนิดนึงนะครับ จะข้ามสะพานไม้ ขอนไม้ไป นี่ครับ มีตัวเผือก ออกคอก นี่นะครับ ตัวเผือก ตัวเผือกตัวนี้อายุประมาณ 6-7 เดือนได้นะครับเนี่ย 6-7 เดือนได้ เป็นควายเผือก วันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีแดดนะครับ ก็ไปเปิดน้ำมาเรียบร้อย นะครับ พลังงานโซลาร์เซลล์ ก็มีแดดก็ถึงจะทำงานนะเนาะนะครับ แดดไม่ค่อยมี เปิดน้ำมาละ โอ้ก็โอเคนะครับพอไหลใช้ได้อยู่ นะครับเนี่ย กับสภาพแสงแดดน้อยนะครับ กับสภาพแสงน้อย ก็โอเคนะครับ สี่แผงนะครับ ใส่ไปเลย นะครับ รอน้ำเต็ม นะครับ แล้วเราก็จะ เข้าบ้านนะครับไปทำงานนะครับ เข้าบ้านไปทำงาน นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ เด่นดอกป่านะครับ ชีวิตประจำวัน นะครับ ชีวิตประจำวันก็คือดูแลนะครับ ตัวนี้มันก็เป็น สามารถที่จะ สร้างอาชีพได้นะครับผมการเลี้ยงควาย นะครับ การเลี้ยงควายเลี้ยงวัวนะก็เป็นอาชีพสามารถที่จะ ให้เราอยู่บ้านได้เนาะแล้วก็ เป็น อาชีพที่ส่งต่อนะครับให้ กับลูกหลานได้นะครับ ก็ถ้าได้อยู่บ้านก็ มีงานประจำทำนะครับ แล้วก็ เราก็ยังมีสัตว์เลี้ยง นะครับ ตัวนี้ผมก็ เชื่อว่าก็มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะ อยู่ได้นะครับ ขัดสนอะไรแล้วก็ สามารถที่จะนะครับ เรามีเหมือนกับเรามีเงินเก็บนะครับ เงินเก็บเงินก้อน ด้วยนะครับผมขัดสนเรื่องใดมาเดือดร้อน นะเราก็จะสามารถที่จะ ขายได้ทันทีเลย นะครับ เพราะว่าเรื่องของวัวควายนี่ขายได้ทุกวันเลยนะครับ ไม่มีการแบบว่าไม่ซื้อนะฮะ ตั้งแต่ เลี้ยงมานะครับ10หลายสิบปี เนาะนะครับ ก็ประมาณ 16-17 ปีก็ ไม่เคยมีนะครับขอให้ว่าขายเนาะ นะครับก็เป็น อีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ น่าที่จะ ทำนะครับน่าที่จะนำมาประกอบเป็นอาชีพได้นะครับสำหรับ พี่น้องที่ อยากที่จะอยู่บ้านแล้วก็มองหาอาชีพนะผมว่ามันก็ สามารถที่จะให้เราประหยัด ในเรื่องของต้นทุนด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกินหญ้าเนาะมันไม่เหมือนตัวอื่น ไม่เหมือนสัตว์เลี้ยงอื่นที่อาจจะกินหัวอาหารกินรำกินอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็ ตัวนี้ก็น่าจะ สามารถที่จะทำให้เรา ประหยัดต้นทุนอาหารนะครับ แล้วก็ทำให้เรา ได้ออกกำลังกายอยู่นะครับในการไปตัดหญ้านะครับ คลิปนี้ก็จะ นำมาฝากพี่น้องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมเด่นดอกป่าก็ลาพี่น้องเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ
แม้ตัวอยู่ไกล หัวใจยังคิดถึง ยังจำฝังตรึง ฝังลึกลงข้างใน จากบ้านมานานหลายปีไม่เคยลืมเลือนกลิ่นไอ ภาพเก่ายังฝังใจ ฝนตกยามใด รู้ไหมใจฉันคิดถึง รู้ไหมฉันเหงา รู้ไหมฉันขาด รู้ไหมฉันอยาก ไปพบเจอเธอเหลือเกิน รู้ไหมฉันหนาว เหมือนเราห่างเหิน บนเส้นทางที่เดินแยกจากกันมา รู้ไหมฉันเหงา รู้ไหมฉันขาด รู้ไหมฉันอยาก ไปพบเจอเธอเหลือเกิน รู้ไหมฉันหนาว เหมือนเราห่างเหิน บนเส้นทางที่เดินแยกจากกันมา รอเวลากลับมาตุ้มฮักตุ้มแฮ